ประสงค์นะคะ เพื่อให้ครูผู้สอนในรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการ
จำนวน 95 คน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ นำหลักสูตรไปใช้และรายงานผลการนำไปใช้ให้สำนักงานอปชทราบ และ
ได้ร่วมกับ หน่วยงานภายนอกนะครับอปชแล้วก็ ยุทธศาสตร์ในเรื่องของการบริหารบ้านเมืองที่ดีแก่ทุกคนโดยเฉพาะเยาวชน นะครับที่อยู่ในสถานศึกษานะครับในนั้นคือหลักสำคัญในครูมัทนา ได้ จัดกิจกรรม นะครับที่หอประชุมก็ชื่นชมมากเลยนะครับเห็นเด็กเขียน นะครับเด็กเขียน แล้วก็พวกเราได้พูดมานะครับนะ อยากเห็นกิจกรรมอัน น่าสนใจ นะครับเพราะว่าตอนนี้ในมพเนี่ยไม่รู้จะเอาไปใส่ที่ มัน นะครับงานเด็กจะลดลง นะครับถ้าเราบูรณาการ ในระหว่างวิชาหรือระหว่างหน่วยวิชานะครับงานของคุณครู นะครับแต่ตอนนี้รายวิชาก็เพิ่มทีนี้พอราย
เดี๋ยวอาจจะให้ช่วยนะคะ อาจจะให้ช่วยบรรยายนะคะ เรามาดูกันนะคะเพื่อนๆเราเพื่อนๆบ้านเรานะคะในแถบ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยเขา